สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชมผมประจำการอยู่บน NextGenRANGER Wildtrak รุ่นท็อปสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาสาธิต เอ้ยไม่ใช่สาธิตสิ จะมาแนะนำฟังก์ชันแปลกๆต่างๆนะฮะ ซึ่ง character ของช่องของผมถ้าแฟนคลับท่านไหนได้ติดตามนะครับ ก็จะรู้ว่าผมไม่ได้ขายรถนะฮะ แต่ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ แบบภาษาชาวบ้านเข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูไอ้รูปฝ่ามือเป็นสีเขียวเนี่ยมันคืออะไรนะครับใน NextGenRANGER Wildtrak นะฮะ
รูปฝ่ามือเล็กๆ ที่ผมชี้ให้คุณผู้ชมเห็นในจอภาพนะฮะ อันนี้ผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ Next Gen Ford นะครับ Next Gen Ranger Next Gen Everest อะไรก็แล้วแต่ รุ่นใหม่ที่มีเบรกมือไฟฟ้าจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ รูปฝ่ามือพระยูไลนะฮะ ก็คือสัญลักษณ์ Auto Hold นั่นเองนะฮะ หลังจากที่เรากดเบรกรถหยุดนิ่งนะฮะ ตอนนี้รถเราอยู่เกียร์ D นะครับคุณผู้ชม ระบบก็จะบอกว่า Auto Hold กำลังทำงานนะครับคุณผู้ชม และเมื่อผมปล่อยเท้าเห็นไหมครับคุณผู้ชม ขอเสียมารยาทนะฮะ ผมไม่ได้แตะเบรกเลยทั้งๆที่รถอยู่เกียร์ D แต่ Auto Hold ทำงานอยู่ ก็คือรถจะไปข้างหน้าไม่ได้ พอผมแตะคันเร่งนะครับ Auto Hold ก็จะหายไป และรถก็ขับไปเคลื่อนที่ได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนตัวช้าๆไปอีก แล้วผมจะกดเบรกให้คุณผู้ชมดูนะครับ กดเบรกตอนเกียร์ D ปึ๊บ รถหยุดนิ่ง Auto Hold ทำงานทันทีครับ ผมปล่อยเบรกก็ไม่ไปไหนแล้วฮะ เพราะว่า Auto Hold ช่วยเราไว้อยู่ก็คือ ไม่ให้รถไหลในขณะเกียร์ D นะครับ ปลอดภัยนะครับเนี่ยเราจอดไฟแดงอะไรเราก็เอาเท้าออกได้ไม่เมื่อยนะครับ พอไฟเขียวเราก็แตะคันเร่งครับปึ๊บก็ขับรถไปต่อได้ทั้งๆที่อยู่เกียร์ D ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยครับ สะดวกสบายมากๆเลยฮะฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่จะมาเล่าให้ฟังใน NextGenRANGER Wildtrak และ NextGenRanger ทุกรุ่นนะครับ คุณผู้ชมรอติดตามนะฮะ ผมกำลังจะกลับมากำลังจะกลับมาแล้วนะฮะ หายไปหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ